ค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยแล้วค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ มือนี้แอดก็ได้มาติดตามโค้งสุดท้ายของปู่46นะคะพี่น้อง FC ว่าปู่จิฟันธงให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้อง FC ก็คอยติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเด้อค่ะมื้อนี้แอดก็สิหาคลิปเด็ดๆดีๆไปฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปรับชมรับฟังจากปู่46เลยค่ะว่าจิฟันธงโค้งสุดท้ายให้ตัวใดเนาะค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะเนาะแม่ย่าตะเคียนเนาะค่ะพี่น้องที่ฟันให้โชคปู่46เนาะค่ะพี่น้องก็เข้ามางวดที่แล้วก็เข้าเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะมี ผู้โชคดีเนาะค่ะนำชุดใหม่มาให้อีกเนาะค่ะพี่น้อง FC เนี่ยค่ะแม่ย่าตะเคียนเนาะค่ะที่เขาฝันปู่เนาะค่ะ ได้โชคได้ลาภนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเข้าฝันปู่บอกแนวทางปู่เนาะค่ะฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะนี่เป็นแม่ย่าตะเคียนเนาะค่ะชุด มีผู้โชคดีก็นำชุดมา ให้แม่ย่าตะเคียนอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มา
ถามความฝันก่อนบ่ต้อง
หาปู่40เนาะค่ะเพื่อปู่40จะฟันธงโค้งสุดท้ายให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าแม่ย่าตะเคียนได้ไปเข้าฝันบอกตัวเด็ดตัวดีบ่หรือว่าเลข
มันก็เลขตัวเดียวกันนะอยู่หั่นน่ะ
ตัวเดิมหรือตัวใดเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะ
เอามาทำไมที่แม่น่ะสิถามปู ค่ะ
นมัสการค่ะปู่
เออเจริญพร
มาตามโค้งสุดท้ายค่ะปู ฝันดีบ่ค่ะฝันอีกบ่
ฝันนั่นล่ะเพิ่นบอกให้ เบิ่ง นั่นล่ะเบิ่งตามนั่นล่ะเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นบอกให้เบิ่ง
เบิ่งอัน เบิ่งเลข3ดีๆเพิ่นว่า
ให้เบิ่งเลข3ดีๆ
อ่า
โอ้เข้าใจแล้วสันปูเพราะว่า มาตามน้ำปูรอบนั้นเลขอยู่สุดเนาะ239แล้วเพิ่นบอกว่าให้เบิ่งเลข3ดีๆ
เบิ่งเลข3ดีๆนั่นล่ะเพิ่นว่าก็เลยนั่นล่ะก็เลยเขียนไว้นั่นน่ะ
โอ้ปูก็เลยเขียนไว้ให้
เออ
แล้วมีฝันมีอันหลังจากฝันนี่อีกกับบ่มีเพิ่มเติมอีกบ่ปู
บ่ เพิ่นบอกซะนั่นน่ะเพิ่นบ่ได้บอกหลาย
โอ้เพิ่นบอกซ้ำนั้นเลย
เออเพิ่นว่าจะเบิ่งเลข3ดีๆเพิ่นว่ากับตัวกันตัวนั้นล่ะตัวกันก็ได้
ค่ะ
กับตัวกัน
กันตัวนี้เนาะปูเนาะ
เออ นั่นน่ะเพิ่นว่า มีเท่านั้นล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า เบิ่งดีๆว่าซั่นเพิ่นว่า
เบิ่งดีๆ
ค่ะ
เบิ่งเลข 3ดีๆเพิ่นว่า
ติ
ถ้าว่าเบิ่งเลข3ดีๆก็สิมีตัวเดียวเท่านั้นตัว
งานอยู่ปู3กับ8ตัวเดียวกัน
เพิ่นว่าเบิ่งดีๆเนาะก็สิมันก็สิมีเท่านั้นตัวเบิ่งเลข3ดีๆแม่เพิ่นว่าแม่
มันเลข3ดีๆสิ
แม่ตะเคียนจริงค่ะ
8กับ3ตัวเดียวกัน
เออเพิ่นบอกเบิ่งเลข3ดีๆเพิ่นว่า
ค่ะ8กับ3ตัวเดียวกันเนาะค่ะ
ก็เลยแต่ว่าได้เขียนไว้ให้เขาเจ้าโค้งสุดท้ายนั่นน่ะ
ค่ะ ยังไง
ยืมพาโชค
อืม
เขียนลงไปรวด พิมพ์ผ้าโซ่ก็ได้หรอก
ปูได้ฝันดีบ่ค่ะ
นี่ฟันก็มีนะปู
ก็ฟันซ้ำนี่ล่ะเพิ่น
ฝัน ทำนั้นบ่ฝันได้ทำนั้นบ่
เพิ่นบอกว่า
บ่ฝันยาวๆเลยค่ะปู
บ่ เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังหลายหลายเพิ่นว่าก็เบิ่งดีๆเพิ่นว่าเบิ่งเลข 3ดีๆกับตัวกันกับกันไว้แน่เพิ่นว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่อันผู้ใดมีโชคมีลาภเขาเจ้าก็สิถูกดอกว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นบอกซ้ำนี่
เพิ่นเลยว่า เพิ่นเลยบอกซ้ำนั้นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นจัง
พูน
นี่ตัวฟันธงแล้วแม่นบ่ค่ะตัว89นี่ปู่
แผ่นใหญ่พูน
เอาเพิ่นบอกเบิ่งเลข3
อืมนี่3กับ8
เพิ่นบอกว่าให้เบิ่งเลข3ดีๆปู่ก็เลยเขียน
เบิ่งเลข
ค่ะ
ให้โค้งสุดท้ายเป็น89
อืม
โค้งสุดท้ายน่ะนั่นก็เขียนไว้ได้ว่าโค้งสุดท้ายนะมัน
ค่ะ
เลข3ก็เป็นเบิ่งดีๆมันจะเป็นตัวนั้นทั้งตัว
แม่นอยู่ปู่
แม่น
3กับ 8 ตัวเดียวกัน
3 กับ 8
3กับ 8 ตัวเดียวกันจ้ะ
นี่ล่ะ เพิ่นว่ามันนั่นมันดังหลายก็เบิ่งดีๆในเลข3มันว่าจังซี่
ค่ะ
แม่นอยู่39อันเขาเจ้าบ่รับมันดัง
อัน8 9ก็รับอยู่ติ
บ่89ก็บ่รับ
เขียนแต่ก่อนหมู่พุ่นได้แต่วันที่20พุ่นมาเนี่ยมัน
จ้ะ
89 มันเป็นเลขอันอยู่ตลอดปีแล้วปู่
อยู่ป้าย
เลขอันตลอด
ฟันไปจะได้ถือแต่เลขอันเว้ย
<laughs>
บอกเพิ่นบอกแกบอกถือเลขอัน
เขียนแต่ก่อนหมู่พุ่นเนาะนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะอันนี้เพิ่นบอกตัวกัน
ค่ะ
กันตัวนี้
อันนี้เพิ่นว่าเบิ่งดีๆนี่เลข3นี่เบิ่งดีๆ เบิ่งดีมันก็สิเป็นตัวนี้นั่นตัว
8เท่านั้นติ
ค่ะ
นั่นล่ะเพิ่นก็บ่ได้บอกหยังหลายเพิ่นก็ว่าเบิ่งบอกซ้ำนี้ล่ะ บ่ได้มีโชคมีลาภเพิ่นก็ว่าสิถูกเขาเจ้า สิถูกเองแต่ว่าคันมีโชคมีลาภว่าซั่นเพิ่นว่า มันบ่กลับหัวบ่งวดนี้บ่หันมันกลับหัวได้เห็นบ่
จักเดี๋ยวค่ะเที่ยวมันกลับอีกก็สิบ่86ซะบ่บัด
จักแล้ว
จักแล้วที่มันกลับ
8636อีกจ้ะ
เห็นบ่บ่หัน265เห็นบ่
แม่นก็กลับหัว
ค่ะ
กลับหัวเป็นจังได
กลับคนซื้อกลับกันได้ทั้งบนทั้งล่างไอ้ปู 265แม่นก็เจ้าก็ถือ
เขาเอาเขาเจ้าก็ถูกอยู่ เขาเจ้าซื้อ
อันนี้ก็งวดนี้บ่
ซื้อกลับซื้อทั้งนั้นทั้งบน
แม่นซื้อกลับก็ถือทั้งล่างทั้งบนเพราะว่าเลขมันตัวเดียวกัน
239
นั่นล่ะ
ต้องซื้อกลับนำ
อ๋อ
อันเข้าก็อยู่หั่นล่ะนั่นหรือป้ายเขาน่ะบ่เอาลงดอกแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเบิ่งเลข3ดีแล้วมาเขียนโค้งสุดท้ายให้นี่
ค่ะ ค่ะ
3 คู่เน้นๆโค้งสุดท้าย3คู่เน้นๆบ่ต้องกลับ
ค่ะ โค้งสุดท้าย ค่ะ คันสิกลับก็คือกลับหัว <laughs> ว่าปูเพราะว่าเลข6กับเลขเก้ามักเป็น
อันนี้ก็แล้วแต่ที่พิจารณาเอา
มักกลับอยู่เรื่อยค่ะนะคะ ค่ะ
แล้วแต่ที่กลับเอา
ค่ะ
เดี๋ยวแต่ ปูสิมีดวงเนาะปู
ให้แล้ว
ผู้ที่มีดวง
ผู้สิมีดวงเขาก็สิถูกไปหั่นล่ะเนาะ
ผู้มีดวงก็เจ้าก็สิกลับเอาดอก
ค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
เอาปู่เบิ่งดวง
ฮะ
ปู่เบิ่งดวง
บ่
เบิ่ง
เบิ่งเฮ็ดหมดซุแนวแล้วมื้อนี้
อยากเบิ่งดวง
อืม
เดี๋ยวจังเบิ่งก็ได้ดอกดวงดีอยู่ดอก
ค่ะสาธุ
บ่
ปูเนี่ย
ถูกค่ะ
เป็นหยังดอก
ปู่แนมเบิ่งแล้วแม่นบ่
บ่เป็นหยังดอก
<laughs> เอาเป็นหยังแม่น
พอได้อยู่ดอก
บ่จ้า
พอได้อยู่ดอก
พอได้อยู่แม่นบ่ปู่
พอมีโชคมีลาภมีโชคมีชัยอยู่ดอก
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแนวทางให้ FC เบิ่งซื่อๆดอก
ค่ะ
ค่ะ
เป็นความฝันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็ฝันมาทุกคนแหละบ่ได้ก็ได้นอนฝันไหม
แม่นอยู่แต่ว่าปูฝันบ่คือหมู่เลยสันปูฝัน6
<laughs> ฝันมือ
7งวดติดเนาะมันก็เลยต้องมาตามแนวทางฝากเพิ่นได้ปู
ก็ฟันไปซั่นล่ะเขาเจ้าก็มาออกเจ้าเขาเจ้ามาออกไสมาเลยถือก็ซื้อ
แม่นอยู่ค่ะสัน <laughs> บ่มาก็บ่ได้เด้ค่ะ
ก็ฟันไปซื่อเนาะ
เพราะว่าอุ้ยไปตามปู่ให้แน่นะคะ
FC ตามไป
ก็ต้องมานะคะเนาะ
เพราะว่านั่นโมตามี
ค่ะ
เพิ่นบอก239เนาะอยู่ในป้ายนั่น
ค่ะ
ค่ะ239แม่นแม่นครับ
เพิ่นเลยว่าเบิ่งดีๆนะเลข3เพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
มันสิเป็นตัวนี้ซั่นตัว ก็เลยวงกลมให้เลย
89
นี่แหละวงกลมให้พร้อม
ก็เลยเน้น89เลย
เอาวงกลมให้เลยเนาะเพิ่นบอกว่าซั่นนี่เพิ่นว่าเบิ่งดีๆเนาะ
ค่ะ เพราะว่า ต่องวดมาเอาปู่เขียนให้239เพิ่นก็เลยว่าให้เบิ่งเลข 3 ดีๆ
เอาแต่วันที่ 20พุ่นเนาะ
แม่นค่ะ กลับมาโค้งสุดท้ายปู่ก็เลขวงให้เนาะพี่น้องเป็น89นะคะก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเนาะค่ะเนาะ
เก็บหน้าจอไว้
ไว้ให้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
เบิ่งเอา
สนับสนุนนะคะฉลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้อง
ถ้า มีโชคมีลาภ มีโชคมีลาภก็ถือเพิ่นละ
ค่ะ
<laughs> มีโชคมีลาภก็สิได้มาเฮ็ดบุญนำปู่นี่
เงินเทวดา
จังว่า
ล่ะ
เนาะปู่
จังว่าทำบุญทำทานตอนมีโชคมีลาภแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
มันสิออกทางล่างทางบนอยู่ดอกเลขอยู่หั่น
หือ
ออกทั้งล่างทั้งบน
โอ้ยแตกบนล่างบน
ออกทั้งล่างทั้งบนบ่ปู่ อย่าลืมไล่ตังเด้อพาพี่น้องเพิ่นไปซองก่อนเลขปูมักเป็นไล่
เอา
ตังเด้อพี่น้อง
เบิ่งมาหามันก็ทั้งล่างทั้งบนนี่ล่ะจะนำกันแม่นบ่
อย่าลืมไล่
<laughs>
อันนี้โค้งสุดท้ายที่ดอก
ตัง
ค่ะ
นะคะ อย่าลืมนะคะ มักออกไล่นี่พี่น้อง
เข้าประตูโกเจ้าของ
อืม
มันมักไล่ตั้ง
มันมักออกไล่ตังถามปูเบิง
อืม
สามตัวตรงก็มีเนาะปูออกไล่ตัง
ออกลายตั้งแบบตัวนี้เลย
258 เด้
แมน
943อีหยังไปยังซี่แม่นบ่
ผู้มาเขียนสิเนาะ
แมนปูสิมา
258
อืม
เขียนจังซี่แหละถ้าคนใดที่ติดตามปู
258 เนี่ยมันออกไล่ตั้งเห็นบ่
แมนค่ะถ้า
ค่ะ
ตรงเป๊ะ
คนใดที่ติดตามปูนี่เพิ่นสีรู้
โอ้
พระเจ้าจะพูดแล้วดอก
ปูสีมักเว้าว่าระวังไล่ตังเด้อเนาะปู <laughs> นี่ดีคนไหนที่ติดตามปูน่ะ
มันก็ออกอีหลี
315 943 94ก็อย่าลืมเพราะว่า93เขาซื้อบ่ได้
อืม
31ก็ซื้อได้15ก็ซื้อได้
หาก็ซื้อได้
ไล่ตั้งมันจะออกขึ้นไปแล้ว
ขึ้นเทิง
ขึ้นเทิงแม่นปู
ออกขึ้นเทิง
สักกะหาหนึ่ง
หาหนึ่งสาม
หาหนึ่ง
349 ว่า
สามสี่ 349สามตัว เนาะปู
คันไล่ตั้งมันจะเป็นจังซั่น
แมน513 315พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ออกอีดีได้พี่น้องผู้ใดติดตามเลขปูนั่นเพิ่นก็สิฮู้นะคะ ว่าออกไล่ต่างแตกสามตัวก็ออกมาแล้วนะคะ เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เขียนให้เป็นแบบนี้นะพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งนะคะ
นะคะปูก็ได้ฟันธงให้แล้วนะคะปูว่าเลข3กับเลข 8นี่ตัวเดียวกันเด้อพี่น้อง
สิบ่ขายบ่เลขกันเนาะ เลขบ่ได้ดังเด้อ
FC ทุกท่านก็
ซื้อแล้วเขา
ค่ะ ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งไปวิเคราะห์เนาะค่ะนี่ก็เป็นแม่ย่าตะเคียนเด้อพี่น้อง
มาด้วยกันว่าท่าน อ๋อมาทานด้วยกันว่าท่านสิขาย
ที่ให้โชคที่เขาไปเข้าฝันปูให้โชคเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็ ที่ปูฟันธงให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ ปูฟันธงให้แล้วเด้อค่ะ พี่น้องโค้งสุดท้ายเนาะค่ะของปู46เนาะค่ะพี่น้อง1 กุมภา 2565เนาะค่ะ
ก็ตัวเดียว
39เนาะค่ะ แต่ว่า3กับ8ตัวเดียวกันปู่ก็เลยเอา89ให้วงไว้พร้อมเนาะค่ะโค้งสุดท้ายค่ะ ตัวกันนี่คือ52เนาะค่ะนี่เป็นโค้งสุดท้ายของปู่46เนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ปู่ก็ มีแนวทางฝากตอนพี่น้องโค้งสุดท้ายแล้วเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้ไปพิจารณาเบิ้งมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หวยมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ
ได้วางสีปู
ก็ แอดก็ได้มาติดตามให้พี่น้อง FC ที่รอคอย
โอ้ยล่วงหา
แนวทางของปู่46แล้วเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะแอดก็ได้มาติดตามแล้วเนาะค่ะก็รอติดตามคลิปต่อไปเนาะค่ะแอดก็สิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะแอดก็สิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากพี่น้องท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ